Under the sea Under the sea
โอ้ยตาย
เคยดูว่า
อะไรนะ
Under the sea
เคยเคยที่พี่นูนิวทำใช่ไหม
ไม่ใช่
คือผมทำไม่ถึงเท่าเขาเลยคือผมฮามากเลยของเขา
Under the sea Under
แต่ว่าพี่อะไรนะ
นะลองแม่ปุ๋ยอะ
ไม่เอาคนเท่เขาไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอไม่ได้ไม่ได้
ไม่ แม่ปุ๋ยไลฟ์บ่อยๆลองให้แม่ปุ๋ยทำดู
อันนี้คืออันนี้คืออะไร ฮิ
Under the sea
ฮิปโปเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยน่ารัก
เอออะไรนะครับ
หมูเด้งหมูเด้งอันนี้หมูเด้งอ่า
หมูเด้ง มีใครเคยไปดูหมูเด้งบ้างไหมครับ
คนเยอะไม่ไปอ๋อหมูหมูเด้งอยู่ไหน
ผมอยากไปดู หมูเด้งอยู่นี่
อ๋อหมูเด้งอยู่นี่ตายแล้วอะไรนะโฟร์เด้ง
หมูเด้ง
โฟร์เด้งครับผมมากันตั้งแต่กี่โมงเนี่ยอยากรู้ว่าสิบโมงเลยเหรอเก้าโมงเที่ยงคืน
ฮะ
มาถึงเที่ยงคืนของเมื่อวานเหรอ
เที่ยงคืนเขาเปิดแล้วเหรอครับ
มาเมื่อวานเลยเหรอโหขอบคุณมากนะ
โอ้โห โหดมาก เลิศเกิน
คือไหนไหนใครเป็นคนเหนือบ้างอยากรู้อ่ะโอ้
ว้าวเคยเคยเคยเจอพวกผมกันไหมครับเคยไปหาพวกผมที่กรุงเทพบ้างไหมครับอ๋อไม่เคยเคยค่ะเหรออ๋อก็แปลว่าเรามีใครเคยเจอผมครั้งแรกบ้างไหมครับที่นี่
อ่าครับโอ้ยครั้งแรกเยอะเหมือนกันนะ
แปลกๆเออคนหน้าคนตาอะไรครับ
ทำไมหน้าคุ้นๆล่ะ อ่า
ดาพี่ดาราชื่ออะไรคะพี่ดาราชื่ออะไรคะ
สอนอู้กำเมืองไหมเผื่อเผื่อแบบแบบเผื่อหลงทางในเชียงใหม่อะไรเงี้ยเปิ้ลฮักตัวเนอร์เปิ้ลฮักตัวเนอร์คืออะไรคือแบบว่าผม
รักมากแล้ว
รักมาก
ถ้าผมหิวข้าวมากอย่างเงี้ยครับฮะ
คือผมรู้มาคือ
อยากกินข้าว
ไม่ใช่ถ้าคุณหิวข้าวมากใช่ไหม
เออหิวข้าวมาก
เขาบอกว่ามันต้องลงท้ายด้วยหาพ่อมึงเตอร์อ่า
อันอันนี้ไม่น่าใช่
ไม่ใช่เหรอ
กินข้าวกินข้าวอะไรนะกินข้าวหาพ่อ
คือพี่คือพี่ช่างแต่งหน้าสอนมาว่าถ้าจะ
ไม่ไม่น่าใช่
เอาไม่ได้ใช่ไหมโอเคโอเค
เฮ้ยแต่แต่ครั้งครั้งล่าสุด
มันไม่ใช่คำหยาบใช่ไหม
ครั้งครั้งล่าสุดที่คุณมาเชียงใหม่เหมือนผมเห็นในในวอล์กอะไรนั่นน่ะ
เออ
ที่เขาบอกว่าอะไรไปไป
แอบส่องไม่ได้แอบส่องไม่ได้
ไป ไม่ที่เห็นในทวิตเตอร์เด้งขึ้นมา
เออ
อะไรไปไปไปไม่ไปอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อจะอ่าเดี๋ยวจะสอน
คุณรู้ไหม อ่า
อ่าคือไม่รู้จะสอนถูกหรือไปคือไปมา
ไปก็คือไป
มาคือมา
อ่า
อ่าไปไปคือไม่ไป
ไปไป
อ่า ไปไป
ไปไปก็ไปดิไปเลยไปโลด
ไป ไปไปคือไม่ไป
หรอ
ไปมาคือไม่มาแล้วก็จะไปไปก็คือไม่ไปฮะอะไรนะไม่อยากไป อะไรนะ
ไม่ไป
ไม่ไป อ๋ออย่าไปจะไปไปก็คืออย่าไปอ่าจะไปมาก็คืออย่ามาอ่า คืองง
จะไปไปไปมาเนี่ย
อ่าจะไปไปไปมาแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
แปลว่า
เดี๋ยวนะขอคิดก่อน ไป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 ไม่มีไม่มี
ไม่มี
นะฮะไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ ไม่มี
เออ
ทำไมอ่ะทำไมไปไปถึงกลายเป็นไม่ไปอ่ะ
จะไปไปไปอ่า
จะไปไปไปคือโคตรไปเลยไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปแน่นอน
ไม่ใช่จะไปไปไปคือถ้าจะไปอย่าไปเลยเออ งงปะ
What the hell จริงเหรอเนี่ย
เออใช่ใช่
แล้วถ้ามามามา
อะไรนะ
มามามาก็คือถ้าไม่มาจะดีกว่า
อ่า
ไม่มีไม่มีมามามา
อ่า
อ้าวแล้วทำไมมีไปไปไป
ไปไปมา จะไปไปมาแทนอะไรเงี้ยจะไปไปมาคือจะอย่ามามา
จริงจริงเหรอ อ่ะสสมมุติว่าถ้าอยากมาเชียงใหม่มากๆอย่างเงี้ยต้องพูดว่าอะไร อยากไปเชียงใหม่มากๆ
ก็อยากไปอยากไปเชียงใหม่ไง หมายถึงว่าเขาใช้ในคำปฏิเสธเฉยๆ
จะไปไปเชียงใหม่
คือเราไม่ต้องรู้สิ่งนี้ก็ได้อะ <laughs> คุณอยากรู้คุณไป search เน็ตเอา
โอเคโอเคขอโทษเนี่ยชอบเถียงกับแฟนคลับ
เออ เออ
มีมีมีใครเลี้ยงแมวกันบ้างไหมครับแถวนี้
อะไร
อะไรนะครับ
แมวอะไรคะ แมวไม่รู้
แมวไม่รู้ อะไรครับ แมวแมวสองตัว
เออ
อ๋อ
อะไรนะ แมวส้ม ชื่อป๊อปปี้ บ๊อบบี้
ป๊อปปี้
อ่าทำไมถึงชื่อบ๊อบบี้ ไม่รู้เหมือนกันอ่า
เออเลิศว่ะ แล้วให้แมวกินอาหารอะไร เออ
เออเน็กอะไรไม่ได้ยินชัดไม่ได้เน็กอะไร เออดีมาก
เลิศ
อะไรครับ
อะไรครับ
อะไรครับ ชัดพอไหม
ชัดพอไหมไม่พอครับ
อ่า แล้วอันนี้มันก็สนุกเลยเหมือนกันนะไอ้อะไรนะ Under the Sea
คุณต้องกระโดดด้วย
คือผมต้องกระโดดนะ
คุณก็กระโดดเป็นหมูเด้งอ่ะแล้วก็
เฮ้ยผมอายอยู่กันนะ
under the sea under the sea under the sea
คือ คุณต้องร้องเพลงให้ผมฟังอะ
ร้องเพลงอะไร
แล้วผมจะกระโดดไงคุณร้องเพลง
เพลงอะไร
Under the Sea
มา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 หมูเด้งเด้งเด้ง
ไม่เอาอายอายอาย
ไม่ไม่ไม่ลองลองกระโดดดูลองกระโดดดู
อะไรนะ อ๋อหนูเก็บเสียงเมื่อกี้พี่เลย อ๋อเก็บเสียงไว้พูดด้วยนะหนู หยอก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 
แรงว่ะ
หยอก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 ขอโทษขอโทษขอโทษพี่ขอโทษคือพี่อ่ะพี่ไม่ได้จะอะไรน้องคือพี่เป็นห่วงน้องเฉยๆว่าเออเดี๋ยวน้องไม่มีเสียงพูดเดี๋ยวไม่ได้มีเสียงอะไร
โอ้น้องเขาอายุเท่าไหร่เอง เออ
ไม่เป็นไร อ่าโอเค อ่ะสิบสามเป็นหมัมหมี่ได้ไหมคะ
อายุ
คือน้องจะเป็นแม่พี่ น้องอายุสิบสามปี อ๋อ โอเคถ้าน้องอยากเป็นแม่พี่
ทำไมมองมองโฟร์กี่ขวบ สาม
อ๋อเด็ก
แปลว่าแปลว่ามีลูกตอนอายุสิบขวบ
เด็ก
โอ้
ใครอยากไปเปรียบเทียบ
อะไรนะครับ ขอขอเป็นพ่อได้ไหม ผมมีทั้งพ่อมีทั้งแม่เลยที่นี่
พี่เป็นพ่อผมเป็นอ่า ขอเป็นลูกแทนเป็นลูกพี่เหรอ อ้าวอ้าวพี่เป็นแม่เจมีไนน์เป็นพ่อ อ่า
มีใครจะสวนโพไหม
อ่า เออ
ตายตายตาย
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ ฮะ
เอาสี่เม
อ่า สี่แม่เลย หาทำ เป็นแม่ คุณเป็นพ่อ ได้นะได้
มีป้าไหมครับที่นี่
เฮ้ยจริงเหรอเอาขึ้นมาร้องบนเวทีไหมล่ะ เอา
โอ้จะจะข้ามแล้วจะข้ามมาแล้ว
หนูร้องเพลงอะไรได้ ลบยังอ่า
ลบยัง หนูเต้นได้ด้วยนะคะ
เต้น จริงเหรอเต้นลง TikTok ยัง
หนูไม่ได้เต้นค่ะ
อ้าว เต้นลง TikTok เลยเต้นลง TikTok เลยเออเดี๋ยวพี่ไปดู อะไรครับ หนูเต้นบนเวทีได้ไหม
ได้ไหมล่ะ
อ๋อคือน้องเขาอยากขึ้นมาบนเวทีอ่ะ
เออได้ไหมล่ะ
อะไรนะ หนูไหน
หนูว่าลงมา
หนูลงไป เขาอยู่บนนี้อะดิ โอ้ อ่าอ่าอ่าหนูขึ้นมาเดี๋ยวให้หนูขึ้นมาให้ อ่าหนูขึ้นมาเอามา
มาแล้ว
เต้นลบยางบอกจะเต้นตรงกลางสิตรงกลาง
ลองด้วย
ลองดูเฮ้ยคือเก่งมากเลยนะ คือ โอ้ยคือหนูชื่ออะไรคะ
เหมือนฝัน
หนู
เหมือนฝันค่ะ
หนูชื่ออะไร ไม่
เหมือนฝันค่ะ
หมายถึงหมายถึงว่าหมายถึงหนูชื่อเหมือนฝันเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ หนูเป็นคนจังหวัดอะไร
เชียงใหม่ค่ะ
อ่าอู้กันเหมือนได้ก็
ได้ได้
เออ
ไม่สวยพี่
สวยเอาจะจะไปอย่าไปบอกว่าตัวเองไม่สวยทำไมหนูสวย จริงๆพี่เห็นความสวยของ อะไร จริงๆเราเราสวยแล้วเราก็เก่งด้วยอ่ารู้ไว้ด้วยพี่คือพี่ชมชื่นชมหนูจริงๆอ่า ไหนพูดให้ชื่นใจดิไอดอลเป็นใคร
พี่โฟร์ทค่ะ
เอ้ย
พี่โฟร์ทกับพี่เจมส์ค่ะ
อ่า อ่า ขอบคุณมากนะหนูสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอ้โห คิดค่าตัวเมื่อไหร่ขึ้นมา
ไม่ไม่ไม่รู้ค่ะ
อ่าอันนี้ไปเล่นไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
ไม่เป็นไร
โอเค
แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายเหมือนฝันบ๊ายบาย
ครับขอบคุณนะ
เอ อ สุดยอดอะเก่งมากเลย
โห
คือเก่งอ่ะนะ
น้องไปแข่งที่อเมริกามาเลยนะ
ใช่คือเก่งกว่าเราอีกอะคือเก่ง
เราลองมะ ลองมะ
ฮะ
เราลองไปแข่งอเมริกามาเพื่อน
แข่งอะไรอ่ะ
แข่งฮิปฮอป
อ๋อ ไหนลอง
โยโย่
อยากเห็นเจมส์เต้นฮิปฮอปเหรอ อ่าไหนเต้นฮิปฮอปให้ดูดิ อ๋อ
ไม่น่าได้
อันนี้ไม่น่าฮิปอันนี้น่าจะหอบไปเดียว
อันนี้อะไร อ๋อไม่มี
เออหอบเดียวเออ
หอบอย่างเดียว อืมอืมแต่ว่าแต่น้องเก่งมากน้องสุดยอดเสียงก็ดี
ครับผม อะไรครับ อาจจะขึ้นมาเต้นเหรอพี่
นะ
อะไรพี่ขึ้นมาเต้นเพลงง้อเหรอหรืออะไร อ่า อะไรนะ ให้แยบได้ไหม อะไรนะ แยบ อะไรนะ อะไรนะ ฮะ
ปล่อยปล่อยไปลูกปล่อยผ่านไปลูก
อ๋อก็รู้ว่าหล่อก็ไม่ต้องชมบ่อย อ๋ออะไรนะ คือผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรพี่พูดอะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ปล่อยผ่านไปลูกปล่อยผ่านไป
อ๋อคุณอุตส่าห์ติดไอพ่นมาหาเลย ติด F อ๋อ
อ๋อหนูยอมติด F เพื่อมาหาพี่เลย
โอ้
ไม่
คือ
เราติดเราเป็น A ก็ได้นะเรามาหากันก็น่าจะได้เหมือนกันปะ
อ๋อไม่ดีนะ
มาถึงอะไรติดติด F
ไม่ดีนะ เอ้ยไม่ได้ดิ
อ๋อไม่ยอมอ่านหนังสือ
เอ้ยทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
พรุ่งนี้สอบ
เอาทำไมทำไมอ่ะทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
แล้วอะไรเขาเก่งไง
เออไป
เก่งปะ
เออ
เวงานเลย
นี
อ๋อ่
โอเค
เอามาอีกแล้วอ่ะ
มาครับ
พี่เคยอ่านฟิกคืออะไร
เคยอ่านฟิกไหมคะเหรอ
อ๋อ คืออ่าน fic คืออะไรอ่ะ คืออ่านแบบ fiction อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ของคู่พี่เหรอ เรื่องอะไรอ่ะ
อย่าอ่านอย่าอ่าน
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้อ่านอ่ะ ติดเรท แต่งหญิง ฮะ
ยังเด็กอยู่
อ๋อยังเด็กอยู่แล้วใครใครแต่งอ่ะ
หลายๆคือแฟนคลับอ่ะเขาจะแต่ง
เอาจริงเหรอ
fic
อ่า
อ่าแล้ว fic เนี่ยเขาจะไปโพสให้คนอื่นอ่านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ
อืม
อ๋อก็คือเอาอ๋อก็คือรู้แล้ว
แล้วเขาก็จะมีแบบซีนที่เขาไม่ได้เห็นจากเรา
เออผมเคยเห็นเคยเห็นแบบเอา
ที่เขาอยากจะเห็นอะไรอย่างเงี้ย
คือเอารูปเราสองคนใช่ไหมแล้วก็ไปใส่ใน TikTok แล้วก็เขียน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 ยาวๆใช่ไหม
เอ อ
เคยอ่านอยู่นะเคยอ่านอยู่นะ เคยเคยเคยอ่านอยู่ที่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวโฟร์ทเดี๋ยวไม่รักเจมีไนน์ไปรักคนนี้แล้วทีนี้แล้วสุดท้ายมาคู่กันแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออเคยอ่านอยู่
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องไหมอ่ะ
เคยอ่านอยู่เคยอ่านอยู่
ถามน้องเรื่องอะไรดีอ่ะ
คือผมก็ชอบดูเหมือนกันนะอะไรพวกนั้นอะ อะไรนะ โอเคโอเค
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอออ่านอ่านเยอะๆเดี๋ยวมันจะหลงไปอะเนาะใช่ไหม
เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า
โอเค
เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า
อะไรนะ เออเออเดี๋ยวจะกลับไปอ่านฟิกนะมาแล้ว
อะไรนะ อ๋อ เขาบอกว่าที่อ่านทุกวันนี้เพราะไม่มี moment คู่ค่ะ
อ๋อ
ร้องเพลงเหนือให้ฟัง
อ่า
อะไรนะ จัดมาให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายตายตาย
spoil เพลงใหม่ spoil เพลงใหม่
อะไรนะ
spoil เพลงใหม่
ไม่บอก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 ไม่รู้เลยเลย
คือ กูดูหน้าคนคือทำเงี้ยอืมอืม
อะไร เออเออ
เออเออลองไปได้
โอเค
ครับผม อ๋อวันเกิดเพื่อนหนูเหรอครับขอให้เพื่อนหนูนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมขอให้งับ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 อะไรอะ ครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับไว้เจอกันตัวเป็นๆนะครับเพื่อนหนูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราถึงเวลาต้องไปงับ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 แล้ว
ต้องเป็นเป็น โอเค เออครับผม
เออ อยากโดนงับ อ่าครับผมก็ต้องอยากอยากที่อยากคุยต่อนานๆครับแต่ว่าต้องลาแล้วนะครับผมทุกคน
อืมไม่เหลือ
เออ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม
ไว้เจอกัน
อ่า
นะจ๊ะทุกคนจ้ะ
กลับดีๆครับ
พักกันไหมพักกันไหม เจอกัน อะไรครับ ไปเที่ยวอ่างแก้วแล้วไปแล้วไปในฝัน บ๊ายบายเก่งมากเหมือนฝันสุดยอดต้องเป็นดาราแน่นอนเหมือนฝันเนี่ย
บ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ใครถามเรื่องฟิกอะ